ก็สวัสดีครับผมอ่าวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนึงอีกหนึ่งคลิปก็วันนี้ก็คือทำ อ่าตัวแคมล็อกท่อทองแดงนะสำหรับงาน งานช่างนะสำหรับงานเชื่อม ต่อท่อทองแดง ที่จะเชื่อมต่อก็คือ เหมาะสำหรับ ช่างที่ทำงานคนเดียวนะ อ่า ไม่เหมาะกับ อ่ามีทีมงานหลายๆคนก็คือถ้ามีทีมงานหลายๆคนก็คือช่วยกันจับท่อได้แต่ตัวนี้คือเหมาะสำหรับ ช่างที่ปฏิบัติการปฏิบัติงานหน้างานคนเดียวนะ ที่จะต้องมีงานเชื่อมต่อท่อก็คือที่ทำตัวนี้ขึ้นมาก็คือถ้าทำคนเดียวถ้าเชื่อมต่อท่อเนี่ย พอจุดที่จะเชื่อมต่อเนี่ยมันโดน เปลวไฟนะ แก๊สเชื่อมเนี่ยก็คือมันจะ บิดงอ เสียทรงเสียรูปได้แล้วก็ทำให้การเติม ลวด ทองแดงนะเติมลวดตอนจุดต่อเชื่อมเนี่ยคือมันก็จะทำให้โอกาสให้ เชื่อมไม่สนิทอาจจะมีรอยรั่วได้สาเหตุมาจาก การท่อที่มันโดนความร้อนแล้วมันบิดเบี้ยวนะไม่เป็นไปตาม ไม่อยู่กับที่อ่ะก็คือตอนนี้ก็คือก็ได้คิดทำแคมล็อกขึ้นมา เพื่อที่จะ เหมาะกับ ช่างทำงานคนเดียวก็คือเราให้ความร้อนไปเนี่ยถ้าเป็นทำงานคนเดียวเนี่ยถ้าเป็นช่วงท่อตรงนี้นะ พอโดนความร้อนปุ๊บมันก็จะ บิดหนีเลยแต่คือว่าทีนี้คือ ชุดเชื่อมผม ปัญหาลม ลมน่าจะหมดแก๊สมีแต่ลม ลมในถังหมดนะก็คือเดี๋ยว อันนี้เป็นการ เชื่อมคร่าวๆนะพยายาม เชื่อมให้ได้เพราะว่ามันลมลมในถังมันจะหมดแล้ว ทำให้ ไฟมันไม่ มันไม่นิ่ง ไฟมันไม่ ได้ดั่งใจนะอันนี้ก็คือเป็นการ ทดลองเชื่อมคร่าวๆนะ ก็ ประมาณนี้ที่คิดทำขึ้นมา ถ้าใครสนใจ จะสั่งซื้อได้ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ใน Lazada ก็เลือกหาดูกันได้นะก็ ไม่รู้ว่า ตอบโจทย์ใครตรง ใจ ช่างหรือเปล่านะก็คือส่วนตัวก็คือทำ ไว้ใช้เองด้วยก็เห็นว่าเออมันน่าจะ มีประโยชน์ ก็เลย ลองทำขึ้นมาแล้วก็ ลองขายดูว่า จะเหมาะสมไหมจะ work ไหมก็ ลองพิจารณาดูนะครับผมว่ามันเหมาะกับ ทำงานคนเดียวไหมครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมขอบคุณครับ